เสื้อเชิ้ตปล่อยมากกว่าเสื้อยืดปล่อยน้อยกว่าผมเลยขออนุญาตใส่เสื้อยืดมานะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรีด <laughs> ผมสั้นผมยาว ใช่ไหมผมยาวนะครับเพราะว่าต้องใช้สารเคมีเยอะอะไรเยอะฉะนั้นไว้ผมสั้นก็ดี จะได้ เดี๋ยวไม่สวย อันนี้คือนี่คือสิ่งที่เราควรจะไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยที่ผมบอกว่าในถังดับเพลิงเนี่ยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยอมเพราะอะไรครับเพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เขาเอามาจากไหน มันมีบางบริษัทที่ดูดอากาศมาแยกใส่ถังขาย ง่ายไหม ง่ายไหมครับง่ายมากเลยดูดอากาศมาแยกใส่ถังขาย อยู่ที่อยู่ที่สระบุรีเนี่ย นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โทษทีครับ ฉะนั้น ก๊าซพวกนี้มาจากไหนมาจากอากาศปล่อยคืนสู่อากาศก็คือเท่ากับศูนย์ เห็นไหมฉะนั้นถ้าเกิดเรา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 รู้ที่มาที่ไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเคมันไม่ได้เพิ่มก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศเลย มันมีประโยชน์ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของการ การดับเพลิงด้วยเพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยให้เพลิงไหม้เป็นไงครับยิ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะไปอีกถูกไหม โอเคในส่วนของการผ่านเกณฑ์ของ ตกลงเดี๋ยวผมจะถามนะครับว่าใครเราแบ่งหน้าที่กันแล้วเนี่ยใครดูแลหมวดหนึ่งใครดูแลหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดห้าหมวดหกยัง โอ้ยังไม่ได้แบ่งชัด เพราะว่าหลังจากวันนี้จะแบ่งถูกไหมครับ หลังจากวันนี้จะแบ่งมันก็แบ่งหมายความว่า จะได้เอาหมวดต่างๆเหล่านี้ไปปฏิบัติถูกไหม ในการผ่านเกณฑ์ของตรงนี้เองก็ต้องต้องมีการจัดทำที่เป็นกฎหมายนะครับมีการอัปเดตกฎหมายทันสมัยอยู่เสมอก็คือจะต้องดำเนินการตามที่บอกไปเมื่อกี้ อันต่อมาก็คือการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับต้องมีการคัดเลือกบุคลากร นะเพื่อแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมมีหัวหน้าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมมีทีมงานมีคณะกรรมการต่างๆนะครับนี่คือตัวอย่างการแต่งตั้งคณะกรรมการ นะครับ ซึ่งจะต้องเซ็นโดยผู้บริหารสูงสุดเห็นไหม เซ็นโดยผู้บริหารสูงสุดนั่นเอง ซึ่งระบุเลยนะครับว่าหนึ่ง สอง สามดูแลหมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ดูแลหมวดสองอะไรเงี้ย ควรจะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วต้องมารายงานผลให้กับคณะกรรมการบริหารส่วนลงมารับทราบด้วย ซึ่งต้องรีบทำนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตอนนี้มันเข้ามาเดือนสี่แล้วเนาะ เขาอยากให้เราเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณหกเดือน ที่ที่เขาบอกว่าอยากจะให้เราเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราเนื่องจากเขาอยากจะดูว่าถ้ามกรากุมภาเรายังไม่ได้ทำ Green Office และหลังจากที่เรา Green Office เดือนสี่ ห้า หกเนี่ยมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า เราอยากจะวัดด้วย เราอยากจะวัดตรงนี้ด้วย ถ้ามีคำถามกรุณายกมือถามได้ทันทีเลยนะ เพราะว่าผมอยากให้เป็นการพูดคุยกันมากกว่า โอเคนะ นั้นฉะนั้นก็ต้องมีการกระบวนการในการสื่อสารให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบว่าใครเป็นหัวหน้าใคร ใครเป็นทีมงาน ใครเป็นคณะกรรมการต่างๆ มีการทบทวนประสิทธิภาพของระบบการจัดการหมายความว่าเราต้องรายงานผลการดำเนินงานในแต่ละหมวด ให้กรรมการบริหารส่วนงานรับทราบ อันนี้เรื่องสำคัญเลย จริงๆวันนี้ผมนึกว่าพวกเราแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้ว นึกว่าพวกเราแบ่งกันแล้ว แล้วก็มารายงานผลวันนี้ จริงๆวันนี้แบ่งก็ได้เลยก็ดีนะ แบ่งคร่าวๆ ใครเป็นหัวหน้าหมวดหนึ่ง ใครเป็นหัวหน้าหมวดสอง เหลือให้ไปหาทีมงานเองก็ได้ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบรรยายเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถาม นะครับ ในการปฏิบัติให้ผ่านเกณฑ์ก็ก็ต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ คณะกรรมการเองต้องมีความรู้ความเข้าใจ รวมถึงหัวหน้าทีมจะต้องสามารถทราบถึงประสิทธิภาพของกระบวนการจัดการของเราได้ด้วย นะครับ ยังอยู่ในหมวดที่หนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วยังหมดหมดแค่เป็นหมวดที่หนึ่งเอง ฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะเลิกประมาณบ่ายสาม อ่าเรื่องต่อมานะครับ การทบทวนของฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารก็ต้องมาทบทวนร่วมกัน นี่คือวาระการประชุมของกรรมการบริหาร เราสามารถเอาเข้าที่ประชุมบริหารส่วนงานได้เลย ฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ หัวหน้าแต่ละหมวดต้องมารายงานผลในในส่วนของข้อที่สอง การติดตามผลการประชุมคราวที่แล้ว คราวที่แล้วยังไม่มีการประชุมก็ไม่เป็นไร หมวดที่สองเป็นการรายงานผลของแต่ละหมวด หัวหน้าของแต่ละหมวดก็ต้องไปรายงานว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เก็บข้อมูลถึงไหนอะไรถึงไหน ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เรื่องมันเป็นเรื่องเยอะพอสมควร มันเป็นเรื่องเยอะพอสมควร งั้นพวกเราต้องเยอะกับมันด้วย ภาษาวัยรุ่นเขาบอกเยอะ อันที่สามการกำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายและโครงการ การปฏิบัติตามกฎหมายเป็นยังไง การแก้ไขและการป้องกันเป็นยังไง ตอนนี้เองเนี่ย อย่างเช่นบอกว่าโครงการโครงการติดโซลาร์รูฟของเรา เราสามารถชดเชยพลังงานได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ กี่บาท กี่วัตต์ เท่าไหร่ เป็นยังไง เดือนนี้ได้เท่าไหร่ เดือนนั้นได้เท่าไหร่ ก็ต้องมารายงานผลอย่างเงี้ย นี่คือตัวอย่างของการจัดทำโครงการ ในวาระที่สาม สถานะของการแก้ไขแก้ไขและการป้องกันการสื่อสารข้อร้องเรียนต่างๆการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่คือหัวข้อที่จะต้องมีใน ในรายงานการประชุมที่ให้ผู้กลุ่มของคณะบริหารรับทราบคณะกรรมการบริหารจะต้องให้ความเห็นเพื่อการพัฒนาต่อไป ไม่ใช่ผู้บริหารคณบดีรองคณบดีต่างๆฟังเสร็จแล้วก็เฉยๆนี่ไม่ได้นะเขาบอกว่าต้องให้ความเห็นเพื่อการพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยุ่งยากไหม เยอะนะเยอะ อันนี้ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ต้องอ่านให้ฟังแล้วเนาะสามารถทำเองได้ในหมวดที่สองการสื่อสารและการฝึกอบรม สื่อสารฝึกอบรมมีทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือให้บุคคลภายในรับรู้รับทราบไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการสื่อสารหรือกระบวนการในการฝึกอบรม มันต่างกันยังไงครับสื่อสารกับฝึกอบรม สื่อสารก็รู้ฝึกอบรมก็รู้แต่รู้คนละแบบใช่ไหม กระบวนการสื่อสารอย่างเช่นคณะกรรมการบริหารคณะของเรา กรรมการส่วนงานคณบดีรองคณบดีพวกท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องฝึกอบรมหรอกพวกนั้นเนี่ยฟังก็รู้เรื่องแล้วก็สามารถปฏิบัติได้ แต่บางคนฟังแล้วปฏิบัติไม่ต้องอบรมให้เข้มข้น อย่างเงี้ยฉะนั้นเราต้องรู้ว่าหัวข้อไหนควรจะสื่อสารหัวข้อหัวข้อไหนควรจะฝึกอบรม กลุ่มคนประเภทไหนควรจะสื่อสารหรือกลุ่มคนประเภทไหนควรจะฝึกอบรมฉะนั้นหมายความว่าต้องมีการวางแผนการสื่อสารวางแผนการฝึกอบรมด้วย คณบดีเราฟังท่านก็ทำได้ไม่ต้องอบรม อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านต้องอบรมเข้มข้นอบรมเชิงปฏิบัติการด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่คือตัวอย่าง ฉะนั้นกจฝ่ายกจ กจการเจ้าหน้าที่มีไหมมาป่ะครับ โอเคมาก็ไม่ยกมือนะก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมเข้าใจยกมือแล้วเดี๋ยวถาม อ๋อกำลังเขียนอยู่ไงกจยกมือหน่อย โอเคกจก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ฉะนั้นเรื่องนี้นะกจจะรับผิดชอบโดยตรงนะครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อไปอบรมโดยตรง ของผมให้กจดูแลเพราะกจจะดูเรื่องการพัฒนาบุคลากรรวมถึงกระบวนการในการฝึกอบรมด้วยฉะนั้นต้องมีการจัดทำแผนการฝึกอบรม เราต้องดูด้วยตั้งแต่กลุ่มคนตั้งแต่คนที่ไม่ใช่คนของเรา ที่ไม่ใช่คนของเราคือคนที่มาทำงานไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านรปภ แล้วก็ร้านค้าอบรมร่วมกัน กลุ่มหนึ่ง ต้องอบรมเรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่จะพูดถึงต่อไปเนี่ย คือไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยคิดแต่เรื่องนี้วนๆอยู่ตรงนี้ นะครับ เช่นเดียวกันนะครับถ้าพวกนี้เอง อ่ามีขั้นตอนมีบันทึกการสื่อสารด้วยว่าต้องสื่อสารเรื่องอะไร อย่างน้อยสื่อสารเรื่องอะไรครับเรื่องนโยบายสิ่งแวดล้อมเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องเป้าหมายโครงการกฎหมาย ทีมงานด้านสิ่งแวดล้อมหน้าที่ความรับผิดชอบทุกคนจะได้รับรู้รับทราบการรณรงค์ทางด้านสิ่งแวดล้อมคัดแยกขยะประหยัดพลังงาน เรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบเรื่องก๊าซเรือนกระจก ต้องสื่อสารไปให้ทุกคนรับรู้รับทราบด้วย นะครับวิธีการในการสื่อสารอย่างที่บอกนะครับว่าในส่วนของสำนักงานอธิการบดีเขาสื่อสารทุกทุกมีเดียเลย ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมเซฟไว้ให้แล้วนะของของ ของส่วนของ นี่คือกระบวนการในการสื่อสารนะครับรูปแบบการสื่อสารรูปแบบหลายๆรูปแบบได้เลยนะครับไม่ต้อง ใช้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ติดบงติดบอร์ด อีมงอีเมลด้วยนะครับ มีการทบทวนหัวข้อในการสื่อสารด้วย ว่าตอนนี้อัปเดตหรือยังควรจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมนะครับการฝึกอบรมก็ต้องมีหลักสูตรการฝึกอบรมมีแผนการฝึกอบรมมีการดำเนินการฝึกอบรมและการประเมินผลแล้วก็จัดเก็บประวัติส่วนบุคคลด้วย ในการผ่านเกณฑ์คงไม่ต้องบรรยายให้ฟังเนาะ ส่วนของการประชุมและนิทรรศการนะครับเช่นเดียวกันนะครับเรามีการประชุมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการประชุมย่อยระดับคณะเองถ้าเป็นการประชุมระดับคณะเราก็จะประชุมกันง่ายๆนะครับอย่างที่คณะสิ่งแวดล้อมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ สำนักงานอธิการบดีก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดประชุมกันเองอธิการบดีก็ไม่ต้องใส่สูท เพราะว่าการใส่สูทก็ทำต้องเปิดแอร์แรงใช่ไหม ถ้าประชุมกันเองก็ไม่ต้องผูกไทแต่ถ้าเกิดเป็นการรับแขกจากภายนอกอธิการบดีก็ใส่สูทคณบดีก็ใส่สูท นั้นเราเราต้องเราต้องรู้ระดับว่าระดับไหนควรจะใช้อะไรเพื่อจะประหยัด ใช่ไหมเช่นเดียวกันนะครับในการจัดประชุมก็เหมือนกันนะครับพยายามให้มีพลาสติกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ auditor มาตรวจก็ ขวดน้ำต่างๆไม่จำเป็น ก็ใช้เหยือกเอาใช้เหยือกแทนเอาซองเซิง ห้ามมีซองกาแฟซองน้ำตาลซองอะไรต่างๆเพราะอะไรครับมันมันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถตัดได้เราควรจะตัดเองจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นการประชุมภายในเนี่ยจะมีมุมกาแฟทุกคนก็ไปชงกันเอง เราจะได้รู้ปริมาณการชงแล้วได้รู้สูตรการกินใช่ไหม มีสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้หนึ่งสองสามอย่างเงี้ย กาแฟหนึ่งน้ำตาลสอง Coffee-mate สาม งั้นสูตรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถ้าไม่ได้ชงมาตามสูตรปุ๊บก็จะ กินน้อยนะครับสุดท้ายก็จะเหลือเหลือก็เป็นขยะ เหลือก็จะกลายเป็นขยะไปฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับแม่บ้านเองก็ต้องมาฝึกอบรม จะต้องต้มน้ำให้เท่ากับปริมาณคนปกติหนึ่งลิตรได้ประมาณห้าคน หนึ่งลิตรได้ประมาณห้าคนฉะนั้นห้าคนหนึ่งลิตรห้าคนหนึ่งลิตรนับไปเลย เผื่อไว้หนึ่งลิตร เผื่อเพิ่มอีกหนึ่งลิตรเท่านั้นเองพอแล้วเผื่อจะกินแก้วที่สอง ขนมดีนะครับ ขนมเป็นใบตอง จริงๆบางบางบางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงพลาสติกยาก เพราะว่าพลาสติกมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้ว สมัยก่อนตอนเด็กๆนะครับก๋วยเตี๋ยวยังห่อด้วยใบตองอยู่ตอนหลังใบตองหายหมดแล้ว นะเพราะใบตองมันทำไมมันเก็บยาก มันหายาก มันราคาแพง นะถ้าเก็บไว้นานๆก็ขึ้นราอีกใช่ไหมมันก็เลยลำบาก ตอนหลังตอนหลังพลาสติกก็เลยมาแทนที่ ในการประชุมนะครับก็เป็นการประชุม Green Meeting ซึ่งพวกเราทำอยู่แล้วถูกไหม เออพวกเราได้รับรางวัล Green Meeting อยู่แล้ว ทราบได้ได้ได้ก่อนคณะสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำไป ประชุมโดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะครับ คือใช้ฉายบนหน้าจออย่างเดียว ส่งทางอีมงอีเมลต่างๆ ยืนยันการเข้าประชุมระเบียบวาระการประชุมก็ทางอีเมล แม้แต่การส่งรายงานการประชุม ดีครับเพราะว่าเอกสารต่างๆจะได้น้อยลง ไม่งั้นเนี่ยเอกสารตอนที่ไปประชุมแล้วเอกสารเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วประชุมบางทีประชุมเช้าประชุมบ่ายประชุมเช้าประชุมบ่าย ประชุมกรรมการชุดนั้นกรรมการชุดนี้เอกสารจนเต็มไปหมด จนแยกไม่ถูกเลยตอนนี้ นะครับ ตอนนี้เราทำเอกสารเราก็ทำสองหน้า ที่ไม่แจกเอกสารนี่คือไม่ใช่เป็นเพราะอะไรนะครับ อยากเพราะว่าจะ save เป็น soft file ไว้ให้ จะได้ไม่ต้องแจกกระดาษนะครับ มีจุดรับคืนเอกสาร มีการจัดเตรียมภาชนะเพื่อรองรับใบปลิว ลดการใช้กระดาษให้น้อยสุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ จัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์ ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้พลาสติกจะได้ใช้หลายครั้ง ถ้าจำเป็นต้องใช้ดอกดอกไม้จริงก็เป็นงานพิธีการใหญ่ๆ อันนี้โอเคไม่เป็นไร ก็ใช้ดอกไม้จริงได้ นะครับ ถ้าเป็นการประชุมกันเองก็ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกไม้จริง เพราะว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง ใช้วันสองวันแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ สถานที่จัดประชุมควรจะเป็นสถานที่ที่เดินทางน้อยๆเดินทางสั้นๆ ตอนนี้รองอธิการบดีก็สำรวจอาจารย์กิติกรสำรวจแล้วว่าคณะไหนมีห้องประชุมขนาดไหนบ้างเพื่อเราจะได้ใช้อย่างอย่างเต็ม เต็มความสามารถของ capacity ของห้องประชุมของเราไม่งั้นเนี่ยเราไปใช้ประชุมที่ประชุมข้างนอกก็สิ้นเปลืองเยอะ นะครับ ถ้าจำเป็นต้องใช้ภายนอกก็ต้องใช้ ในส่วนของ Green Building หรือโรงแรมที่ได้ ไอ เอส โอ หมื่นสี่อะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง มีการใช้ไม้ประดับก็ เป็นใช้ไม้ใบนะครับ ที่มันมีใบสีแดงสีเขียวมากกว่า เพราะว่าพอมันโทรมเราก็ไปตากแดดข้างนอก พอมันหายโทรมแล้วก็มาใช้ใหม่ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นการประชุมก็ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถใช้ได้หลายๆครั้ง อย่างเช่นตราสัญลักษณ์ของคณะสิ่งแวดล้อมเอง เราก็ทำเป็นตรา ที่ใครจะประชุมไหนก็ยืมไปใช้ นะครับ อ่า โอเค นะครับ การจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มก็ต้องเตรียมให้พอดีกับการปริมาณการรับประทาน นะครับ จะได้ทานหมด ไม่ ไม่ได้ตักเกิน ส่วนใหญ่คนไทยชอบตัก เกินไหม ไม่เกินนะ ไม่เกิน ไม่เกิน ของเราตักไม่เกิน แค่ตักเหลือ เอ้าผมไปญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็มีบุฟเฟ่ เรารู้ว่าคนจีนนิสัยไม่ดี คนจีนเนี่ยชอบตักเยอะ เออ แล้วก็โวยวายชงเชงชงเชงฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็จะมีบุฟเฟ่อยู่เขามีภาษาจีนบอกเลย ห้ามตักเลย แต่ผมอ่านไม่ออกนะ ที่อ่านออกเพราะว่าอะไรครับ มีภาษาไทยอยู่ข้างล่าง <laughs> ก็แสดงว่าคนไทยนิสัยไม่ดีเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าเขามีสองภาษา ภาษาจีนกับภาษาไทย ไม่ใช่ว่าเราจะดีนะ เขาเขามองเราไม่ดีไง ใช่ไหม ที่อ่านออกเพราะมีภาษาไทยอยู่ข้างล่าง <laughs> แสดงว่าเราก็ช้าอยู่นะ <coughs> ก็ตักอาหารก็ตักให้พอดีนะครับหลีกเลี่ยงการใช้โฟมนะครับ ถ้ากระดาษใช้ได้ก็ก็ยังดีกว่าโฟม ยังดีกว่าโฟม ถ้าเกิดหลบเลี่ยงได้ก็จะดี